ชีวิตคือการเรียนรู้ศัตรูคือบททดสอบเพื่อสลายปมในใจให้สิ้นซากนะคะ คุณฟังไม่ผิดค่ะ ชีวิตเราถ้าไม่มีการเรียนรู้ไม่มีบททดสอบเลย ก็ไม่ได้ใช้ชีวิตค่ะ ดังนั้นนะคะ เราอยู่ในบททดสอบอยู่ทุกขณะและอยู่ทุกๆช่วงอายุค่ะ เราสำคัญตรงที่ว่าต้องรู้ความจริงว่านะคะกลไกของชีวิตขับเคลื่อนด้วยอะไร สิ่งทุกอย่างที่เราเรียนรู้ในปัจจุบันและเป็นวิทยาศาสตร์ เรารู้แล้วว่าเราคือพลังงาน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยู่บนจักรวาลนี้ โลกใบนี้เป็นพลังงานทั้งหมด ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยกลไกความคิดความรู้สึกและคำพูดและการกระทำของเราทั้งหมด ดังนั้นเราจงเรียนรู้และอยู่เหนือ